ดอกไม้หลายสี อัญมณีของประเทศลาว เสียงแคนโฮมเต้า ทุกชนเผ่าเฮาสามัคคี นี่คือแดนลาว ปวงชนลาวมีความสุขี ฮีตของประเพณี วัฒนธรรม
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ວິດີໂອນີ້ຈະພາທຸກທ່ານເດີນທາງໄປທີ່ເມືອງຊະນະຄາມ ແຂວງວຽງຈັນນຳກັນໃນປີ 2024 ນີ້ ວ່າເມືອງຊະນະຄາມນີ້ມີການປ່ຽນແປງເປັນແນວໃດ ແລະ ມີສະພາບຕົວເມືອງເປັນແນວໃດໃນປັດຈຸບັນ. ໂດຍສະເພາະແລ້ວໃນເມືອງຊະນະຄາມນີ້ກໍຄືມີດ່ານປະເພນີທີ່ສາມາດຂ້າມໄປປະເທດເພື່ອນບ້ານກໍຄືຈັງຫວັດເລີຍ, ໂດຍສະເພາະແລ້ວກໍຈະແມ່ນຢູ່ທີ່ຊຽງຄານນັ້ນເອງເນາະ, ເປັນສະຖານທີ່ຍອດນິຍົມ ເຮັດໃຫ້ຫຼາຍໆທ່ານເນາະເດີນທາງເພື່ອມາຂ້າມຢູ່ທີ່ດ່ານປະເພນີນີ້ເພື່ອໄປທ່ອງທ່ຽວທາງຝັ່ງນັ້ນເອງ. ແລະ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ການທີ່ຈະເດີນທາງມາເມືອງຊະນະຄາມນີ້ແມ່ນມີຄວາມສະດວກສະບາຍຂຶ້ນແລ້ວເນາະ, ເພາະວ່າເສັ້ນທາງທີ່ຈະເດີນທາງມານີ້ແມ່ນເພິ່ນໄດ້ສ້າງສำເລັດ ແລະ ກໍໄດ້ເປີດນຳໃຊ້ຢ່າງເປັນທາງການໃນວັນທີ 20 ກຸມພາທີ່ຜ່ານມານີ້ເອງ. ສຳລັບເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ແມ່ນທາງຫຼວງເລກທີ 11 ເນາະ. ເສັ້ນທາງທີ່ເພິ່ນມີການສ້າງໃໝ່ນີ້ກໍແມ່ນມີຄວາມຍາວ 104.98 ກິໂລແມັດເນາະ ແລະ ການກໍ່ສ້າງຊອຍຕັ້ງແຕ່ບ້ານໂນນສະຫວັນເນາະ ຫາເທດສະບານຂອງເມືອງຊະນະຄາມນີ້ກໍແມ່ນມີຄວາມຍາວ 16.55 ກິໂລແມັດນັ້ນເອງເນາະ. ເປັນໂຄງການບຸລິມະສິດເນາະຂອງລັດຖະບານ. ເປັນເສັ້ນທາງທີ່ລຽບຕາມສາຍແມ່ນ້ຳຂອງຈາກນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເນາະ ຂຶ້ນມາຮອດເມືອງຊະນະຄາມພີ້ແຫຼະທຸກທ່ານ. ເວລາເຮົາຂັບລົດມາຕາມເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວກໍຈະພົບເຫັນໄດ້ວ່າເຫັນສາຍແມ່ນ້ຳຂອງເນາະ, ເຫັນວິວທິວທັດສອງຂ້າງທາງ, ເຫັນບັນຍາກາດຂອງເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວນີ້ ເພາະວ່າເປັນເສັ້ນທາງທີ່ເພິ່ນສ້າງຂຶ້ນມາໃໝ່ເນາະ ໂດຍໄດ້ຮັບທຶນສະໜັບສະໜູນຈາກລັດຖະບານແຫ່ງລາຊະອານາຈັກໄທນັ້ນເອງເນາະ. ເປັນມູນຄ່າຂອງການກໍ່ສ້າງທັງໝົດກໍແມ່ນ 1,826 ລ້ານເນາະ 50,000 ບາດນັ້ນເອງ. ໄລຍະຂອງການຊຳລະໜີ້ແມ່ນ 25 ປີເນາະ, ໄລຍະຂອງການໝົດໜີ້ແມ່ນ 7 ປີ, ເປັນການກູ້ຢືມດອກເບ້ຍ 1.25% ຕໍ່ປີນັ້ນເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນມູນຄ່າເນາະຂອງການກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວນີ້ ກໍຖືໄດ້ວ່າສ້າງສຳເລັດແລ້ວເນາະ, ກໍເຮັດໃຫ້ການຄົມມະນາຄົມ ການໄປມາຫາສູ່ກັນສະດວກສະບາຍ, ໂດຍສະເພາະແລ້ວເວລາທີ່ເຮົາເດີນທາງມາທີ່ເມືອງຊະນະຄາມນີ້ ເພາະວ່າຢູ່ທີ່ເມືອງຊະນະຄາມເນາະ ມີດ່ານປະເພນີໜຶ່ງຈຸດເນາະ ທີ່ເຮັດໃຫ້ເຮົາສາມາດຂ້າມຈາກຝັ່ງລາວແລ້ວໄປທ່ຽວທາງຝັ່ງໄທໄດ້, ໂດຍສະເພາະແລ້ວກໍແມ່ນຊຽງຄານ. ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ຊຽງຄານນີ້ເປັນອີກໜຶ່ງສະถานที่เฮ็ดให้มื้อพักมื้อผ่อนวันเสาร์และวันอาทิตย์เนาะชาวนครหลวงเวียงจันทน์มีจุดประสงค์ที่จะเดินทางไปเที่ยวนั่นเอง เพราะว่าข้ามทางด่านประเพณีเมืองชะนะคามนี่จะใกล้กว่าและสะดวกกว่าเนาะเมื่อกี้นี้เราก็เห็นป้ายว่าชาวชะนะคามเนาะยินดีต้อนรับก็หมายความว่าเฮาวิทย์จากจุดนี้ไป ก็จะแม่นเข้าสู่เทศบาลของเมืองชะนะคามกันแล้ว แล้วเส้นทางเส้นดังกล่าวนี้เนาะจุดที่มักเกิดอุบัติเหตุและมักพบเห็นมีข่าวเป็นประจำว่ามีรถเกิดอุบัติเหตุก็คือแม่นจุดบริเวณนี้เนาะทุกท่านจะสังเกตเห็นเนาะว่าจุดที่ข้าพเจ้ากายมาเมื่อกี้นี่แม่นเป็นการขึ้นค้อยเนาะแล้วก็เป็นลักษณะเป็นทางหักซอก แล้วก็เป็นการลงค้อยแล้วก็หักซอกเนาะบางครั้งทางมื่นแล้วเทคนิคของรถเนาะเฮ็ดให้มันบ่สมดุลกันก็เลยเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุเนาะอันนี้ก็คือให้ระมัดระวังในการเดินทางตื่มเพราะว่าจุดนี้เองเนาะเป็นจุดที่มีการหักศอกหลายที่สุดเลยของเส้นทางดังกล่าว และก็ให้เป็นภาพมุมสูงเนาะหากว่าท่านได้ชมภาพวิดีโอมุมสูงในเบื้องต้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าเป็นมุมอีกมุมหนึ่งเนาะที่มีความสวยงามอีกจุดหนึ่งได้สำหรับเส้นทางดังกล่าวนี่เวลาที่หลายๆคนกายมาจังซี่ก็จะมักมาแวะถ่ายรูปเนาะถ้าเราขึ้นไปจุดที่สูงแนมลงมา ก็จะเห็นเป็นลักษณะงูคดเนาะแล้วก็จะเห็นมีรถเที่ยวมาก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะของการเดินทางนั่นเอง อันนี้ก็คือกายจากจุดค้อยนั้นมาแล้วก็จะเข้าสู่เขตของเทศบาลแล้วเนาะนี่ครับจุดนี้ ในจุดนี้เนาะอยู่ฝั่งทางก้ำขวามือก็จะแม่นเป็นจุดพักรถเนาะแล้วก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารมาที่เมืองชะนะคามก็จะมาลงอยู่นี่มาขึ้นอยู่นี่เพราะว่าทางแยกจุดนี้เองเนาะจะเป็นทางสี่แยกเด้อเขาสามารถไปอยู่ที่เมืองปากลายแขวงไชยบุรีได้เนาะไปเมืองแมดก็ได้เนาะนี่คุณก็จะมีป้ายบอกไปปากลาย 50 กิโลเมตรไปเมืองแมดเนาะ103 เมตร แล้วก็เข้าไปในตัวเมืองของชะนะคามแมน 17 กิโลเมตรนั่นเองครับตอนนี้เนาะข้าพเจ้าก็จะเดินทางไปที่เทศบาลเนาะของเมืองชะนะคามนั่นเอง จากแต่ก่อนเนาะเส้นทางดังกล่าวนี่ก็จะแม่นเป็นเส้นทางธรรมดาเนาะแต่ว่าเพิ่นมีการมาปรับปรุงมาสร้างขึ้นแล้วก็เฮ็ดให้การเดินทางสะดวกสบายขึ้น แล้วก็เส้นทางก็ดีเลย ออกเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดนี่ก็ประหยัดเวลาหลายเติบเนาะถ้าว่าท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวหรืออยากจะมาข้ามฟากจังซี่เนาะแม่นมาทางด้านนี้ก็ได้เนาะหรือว่าจะไปที่ไชยบุรีเนาะกับแม่นมาเส้นทางเส้นนี้ได้ หรือไปเมืองแมดเนาะก็มาเส้นทางเส้นนี้ ปัจจุบันนี้เส้นทางแม่นสะดวกสบายขึ้นแล้วเนาะอันนี้ก็คือแม่นเป็นเส้นทางที่จะเข้าไปหาเทศบาลของเมืองชะนะคามนั่นเอง นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะปี 2024
กระต่ายไม้จันมาหลายพันปี แต่บ่เห็นมีจากที่ดวงจันทร์ลงต่ำกระต่ายตัวน้อยเฝ้าคอยด้วยใจละกำจันเอ๋ยเจ้าสร้างใจดำกระต่ายต้องซ้ำมาหลายพันปี เส้นดังตัวอายมันหมายนงคานหากน้องแสนนานแต่มีคนผ่านยามหมิ่น ย้อนมีสนสันกีดกันข้ากับยุพิน เมฆากันฟ้ากับดิน กระต่ายบ่เห็นจันทรา กระต่ายน้อยเหงาง้อยเศร้าส้อยอุลา ย้อนดวงจันทรานั้นมีเมฆากัน แบ่ง เส้นดังตัวอายมันหมายอยากได้ของแพงหากสาวบ่มีเงินแต่งของแพงจึงหายลับลา แม่ของสามเสยหากเคยเศรษฐี อยากให้คนดี หั่งมีสุขีกายใจ ข้า เปรียบกระต่ายน้อยเฝ้าคอยดวงจันทร์เห็นใจ เฝ้าคอยจนสีว่าวายเจ้ากระต่ายน่าเวทนา กระต่ายน้อยเหงาง้อยเศร้าส้อยอุลา ย้อนดวงจันทรา นั้นมีเมฆากัน แบ่ง เส้นดังตัวอายมันหมายอยากได้ของแพงหากสาวบ่มีเงินแต่งของแพงจึงหายลับลา แม่ของสามเสยหากเคยเศรษฐี อยากให้คนดี หั่งมีสุขีกายใจ ข้า เปรียบกระต่ายน้ ย เฝ้าคอยดวงจันทร์เห็นใจ เฝ้าคอยจนสีวาวาย เจ้ากระต่ายน่าเวทนา
ໃນໄລຍະນີ້อยู่บ้านเฮาเนาะก็จะแม่นเป็นฤดูแล้งกันแล้วเนาะเฮ็ดให้บรรยากาศก็ค่อนข้างว่าจะแห้งแหน่ก็เพราะว่าเป็น ไลยะของใบไม้ร่นเนาะเพื่อ จะเปลี่ยนเป็นใบไม้ใหม่นั่นเอง บางพื้นที่ในบางจุดเนาะเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นนาฤดูที่ 2 ก็คือนาแซงในบางพื้นที่เพิ่นก็จะเปลี่ยนจากการเฮ็ดนาแซงมาปลูกเป็นพืชส่งขายในท้องตลาดเนาะบ่ว่าจะปลูกสาลีปลูกมันปลูก ประเภทหมักแตงหมักโมจังซี่เนาะเวลาเดินทางไปก็จะพบเห็นโดยเฉพาะแล้วแขวงเวียงจันทน์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแขวงได้เนาะที่มีเรื่องของการปลูกพืชส่งขายในท้องตลาดค่อนข้างว่าจะมีชื่อเสียงโดยเฉพาะกะเวลาเราเดินทางไปเที่ยวเมืองเฟืองเนาะบางทุ่งนาเองเพิ่นจะบ่เฮ็ดนาแซงเดะเพิ่นจะมีการปลูกสาลีปลูกหมักโมปลูกพืชผักเนาะเป็นทุ่งนากว้างๆใหญ่ๆเลยอันนี้ก็คือจะแม่นเป็นบรรยากาศเนาะสองข้างทางเป็นบ้านเนาะ ในเมือง ชนะคามนั่นเองเนาะนี่ก็คือยังบ่ทันได้เข้าฮอดเทศบาลเมืองเนาะทุกท่านอีกจักหน่อยเนาะก็คือจะแม่นเข้าไปในเทศบาลของเมืองแล้วในบรรยากาศของเทศบาลของเมืองชนะคามก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ไปฝั่งกับด้านหนึ่งก็จะออกไปอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเลี้ยวทางก้ำ ขวาก็จะแม่นเข้าไปในเทศบาลของเมืองชนะคามนั่นเองเนาะก่อนที่จะไปฮอดเทศบาลก็ต้องได้มาข้ามขัวจุดนี้กันก่อนเนาะนี่ บรรยากาศเนาะข้าพเจ้าก็โดนแล้วนะเนาะที่บ่ได้เดินทางมาเมืองชนะคามนี่ตั้งแต่ที่ได้ เปลี่ยนบ่อนเฮ็ดเวียกเนาะที่เคยมาก็ตั้งแต่ปี 2019 เนาะปัจจุบันนี้ก็ปี 2024 แล้วก็เห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในระดับหนึ่งเลยแหละเนาะจากแต่เดิมมาฮอดปัจจุบันนี้บรรยากาศก็เป็นอีกแบบหนึ่ง วิถีชีวิตแล้วก็เฮือนซานของประชาชนเนาะก็เป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าส่วนหลายแล้วเนาะการดำรงชีวิตของชาวลาวเราก็ยังพึ่งพาในของธรรมชาติเนาะในการดำรงชีวิตแบบ พึ่งพาอาศัยกันเนาะ นี่อันนี้ก็แม่นเข้ามาฮอดในขอบเขตของเทศบาลของเมืองชะนะคามกันแล้ว จุดประสงค์ที่ข้าพเจ้าเดินทางมาชะนะคามครั้งนี้เนาะก็จะแม่นไปที่ด่านประเพณีของชะนะคามนั่นเองเนาะเพื่อจะข้ามไปทางเชียงคานนั่นเองเนาะฝั่งลาวชื่อว่าชะนะคามฝั่งไทยเอิ้นว่าเชียงคานเนาะไปเที่ยวไปเบิ่งเฮือนเก่าเนาะไปเบิ่งการท่องเที่ยวไปเบิ่งอาหารการกินจังซี่เนาะไปเรียนรู้การท่องเที่ยวของบ้านเพิ่นเนาะไปเบิ่งบรรยากาศที่แตกต่างจากบ้านเฮานั่นเองเนาะการท่องเที่ยวก็ไปมาหาสู่กันได้เนาะฝั่งเฮาไปเที่ยวฝั่งเพิ่นฝั่งเพิ่นมาเที่ยวฝั่งเฮาการจับจ่ายใช้สอยการหมุนเวียนจังซี่มันก็จะเกิดขึ้นเนาะมีการแลกเปลี่ยนการหมุนเวียนเงินอัตราจังซี่มันก็จะสับเปลี่ยนกันเนาะอันนี้การไปการมาหากันก็สะดวกสบายเนาะทุกท่าน สามารถนำใช้ทั้งภาษาเฮาก็ได้ภาษาเพิ่นก็ได้เพิ่นก็เข้าใจคือกันเนาะอันนี้จากประสบการณ์ที่ข้าพเจ้าได้เดินทางไปแล้ว บรรยากาศเนาะอันนี้ในขอบเขตของเทศบาลของเมืองชะนะคามกันแล้วในปี 2024 เนาะทางฝั่งกับนี้เราก็จะเห็นมีตลาดเนาะกายมาเมื่อกี้นี่ก็จะแม่นเป็นตลาดของเมืองชะนะคามนั่นเองสองข้างทางก็จะเป็นร้านค้าเนาะร้านขายเครื่องทรงเครื่องย่อยแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะแม่นเป็นสำนักงานปกครองเมืองสำนักงานห้องการรัฐบาลต่างๆเนาะก็จะแม่นอยู่ในขอบเขตบริเวณกันเบิดนี้เลยสำหรับเฮือนซานของประชาชนเนาะเราจะสังเกตเห็นว่าเป็นลักษณะที่คล้ายคือกันเนาะบางหลังนั่นก็เป็นเฮือนวิลล่าสองชั้นเทิงไม้ลุ่มเป็นเฮือนก่อเนาะส่วนหลายคนลาวเราก็จะนิยมในการปลูกเฮือนแต่เก่าเนาะเพิ่นก็จะเป็นปลูกเฮือนเอิ้นว่าเป็นปลูกเฮือนซานนั่นเองเฮือนซานในหน้าที่นี้ก็คือเป็นเฮือนไม้เนาะแล้วเพิ่นจะเฮ็ดเป็นซานออกไปอันนั้นเป็นเฮือนซานเนาะแต่ก่อนเฮือนของแม่ตู้ข้าพเจ้าก็มีเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นได้ม้างอันละแล้วก็ในปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะก็จะมาก่อเป็นดินจี้ดินบล็อกทางด้านลุ่มเป็นอีกชั้นหนึ่งเนาะอันนั้นเองก็คืออยู่ที่ชะนะคามนี่นับตั้งแต่ที่ก้าวขาเข้ามาฮอดเมืองชะนะคามทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าลักษณะเนาะของเฮือนของเพิ่นก็จะเป็นคล้ายคือกันเบิดเลยนี่ทุกคนในจุดนี้น้องเห็นได้เนาะนี่ชั้นเทิงเป็นไม้ชั้นลุ่มเป็นเฮือนก่อตามเลียบสายแคมทางไปลักษณะคล้ายคือกันเนาะนี่แล้วก็จะมีเป็นเฮือนที่ปลูกสร้างใหม่แน่ก็ผสมผสานกันไปวิถีชีวิตเนาะของชาวเมืองชะนะคามนั่นเองในคลิปวิดีโอนี้เนาะจุดประสงค์และก็จุดเป้าหมายของข้าพเจ้าก็คือไปด่านประเพณีนั่นเองแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะของการเดินทางนับตั้งแต่เส้นทางที่เพิ่นมีการสร้างใหม่ก็คือเส้นทางเลขที่ 11 นั่นเองในปัจจุบันนี้เพิ่นก็เปิดนำใช้กันอย่างเป็นทางการแล้วเนาะแล้วก็เป็นเส้นทางที่ไปมาหาสะดวกสบายเป็นเส้นทางที่สวยงามแล้วเนาะในปัจจุบันนี้นี่ทุกท่าน เพราะว่าด่านประเพณีนี่ก็จะแม่นอยู่ทางด้านหน้าพุ่นเนาะอยู่ติดกันกับท่าเรือข้ามฟากนั่นเอง ถ้าท่านอยากรู้ว่าการข้ามฟากเป็นแนวใดแล้วเฮ็ดแนวขั้นตอนแนวใดเนาะเอาไว้ทุกท่านติดตามในวิดีโอถัดไปเนาะและในวิดีโอนี้ก็เป็นการนำพาทุกท่านเนาะมาชมภาพบรรยากาศของการเดินทางที่จะเข้ามาในเทศบาลของเมืองชะนะคาม มาเบิ่งบรรยากาศของเฮือนซานของประชาชนเนาะบรรยากาศของเมืองชะนะคามในปี 2024 เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่จอดรถเนาะแล้วก็จอดรถแล้วก็ข้ามย่างไปฝากทางกำด้านนั้นเนาะก็คือจะแม่นเป็นด่านประเพณีแล้วเนาะนี่ข้าพเจ้ามานี่ก็เป็นเวลา 10 โมงเกือบเข้า 11 โมงเนาะถือได้ว่าคนมาหลายแล้วนะทุกคนนี่อยู่นี่เพิ่นก็ฮับฝากคือกันนะฮับฝากรถฮับฝากชั่วคราวฮับฝากข้ามคืนกันเนาะว่าเป็นรถใหญ่หรือรถจักรเนาะฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอถัดไป แล้วก็เรื่องราวต่อไปเนาะว่าจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมและไปเบิ่งบรรยากาศในจุดใดตื่มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดในการนำเสนอ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาชมขอขอบใจทุกกำลังใจ มีสิ่งใดแนะนำเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เอาไว้ในกล่องคลิปวิดีโอนี้ หรือจะสนับสนุนและก็ร่วมเดินทางไปกับข้าพเจ้าก็สามารถติดต่อมาได้ในข้อมูลติดต่อในกล่องคลิปวิดีโอนี้